สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากิน เนี่ยค่ะ ต้นหอมต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เห็นเขากินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินดูกินกับครีมชีส ครีมชีสอันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นหนาวมาก หนาวมากๆก็ มันต้องละลายก่อนไหมอ่ะ เนี่ย ลองแกะดูนะคะ ลองชิมดูนะคะ เห็นเขากินกันใน อ่า YouTube ลองชิมดู เดี๋ยวขอเวลาแกะก่อนนะ ครีมชีส เพิ่งเคยกินนะ เดี๋ยวมาลองดู ชีสชีสชีส ชีสแบบนี้เลย แล้วก็กินกับ เขาบอกกินกับ เล มันทอด ขยำขยำ นี่รสเผ็ดไหมคะ กับรสเผ็ด จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวมาลองชิมดู นี่ อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำผิดวิธี แต่ไม่เป็นไร นี่ ต้นไหนดี ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาต้อง เขาต้องเอาต้นหอมเนี่ยไป อันนี้ก่อน <laughs> จะเป็นยังไง อ๋อ แต่มันก็โอเคนะ อู้ คำใหญ่ๆอย่างนี้เลย ชีสก้อนใหญ่มาก ชีสติดมา เยอะจะเป็นยังไงนะ เห็นเขากินดูอร่อยดีจัง มีต้นหอมใหญ่ๆอย่างนี้เลยชีส เดี๋ยวลองชิมดู นี่ค่ะมา อืม อืม ครีมชีส อืม อร่อย อืม อุ้ยสุดยอด มัน ชีสเขาจะแบบ มัน มีความมันนะคะ แล้วก็ เลก็จะแบบ เป็นเป็นรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะอันนี้ อร่อยอ่ะ นัว แต่ชอบชีสมากเลยอ่ะ แล้วก็มีความเผ็ดของต้นหอม นิดหน่อย เผ็ดไม่มากค่ะ อืม อืม อร่อยชอบ อืม ไม่คิดว่าจะอร่อย ครีมชีสของญี่ปุ่นนะเนี้ย มันหอมแล้วก็ขนมเล รสเผ็ดค่ะ อืม ใช้ได้เลย อร่อย ชอบ ชอบมาถูกใจ ตอนแรกคิดว่าจะเผ็ดนะ แต่ว่า ชีสติดมือ อืม อืม ชีสเปล่าๆก็ มีความมัน หอม แล้วก็มาบวกกับเลนะคะ เลก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็ ต้นหอมก็จะมีความ มีมีกลิ่นของต้นหอมอะค่ะ กลิ่นไม่แรงมาก อร่อยค่ะ อร่อยชอบ อืม ชอบถูกใจ นี่ชีส เราต้อง กลิ้งกลิ้งกับชีสก่อนเนาะ ปาดชีสก่อน กินกับชีสเปล่าๆดูซิเป็นยังไง แต่ก็ติดเลนิดหน่อยนะคะ เนื้อชีส อืม อืม กินกับชีสเปล่าๆก็ หอมอร่อยมัน แต่ความเผ็ดอันนี้จะจะเยอะหน่อย แต่ถ้าบวกกับเลนะคะ บวกกับเล ก็จะมีความมันอร่อย โอ๊ย เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดของเอ่อต้นหอม อืม อร่อย ต้นหอมก็มีประโยชน์นะคะ ชีสก็มีประโยชน์ กินแต่พอประมาณนะคะ ก็จะมีความนัวของ เลเนาะ อืม อืมอร่อยดี เริ่มเผ็ดละ เผ็ดออกจมูก จากที่กินเมื่อกี้ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อืมเผ็ดออกจมูก <laughs> ฮ่า ออกจมูกเหมือนวาซาบิเลย แต่หอมชีสนะชีสชอบ อร่อยเลย อืมเผ็ด เผ็ดมากไอหมาเริ่ม เอ๊ะไอหมาจะนะ <laughs> ตอนนี้เริ่ม เผ็ดออกจมูก ออกจมูกออกตา แล้วก็จะมีความ เผ็ดตรง เผ็ดเลยแหละ พอละ แสบคอด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะลองก็ลองชิมได้นะคะ อร่อย แต่ว่าขึ้นอยู่กับชีสด้วยหรือเปล่า เริ่มกินต้นหอมไม่ไหวแล้วค่ะ แต่อร่อย โอ้โห คำแรกเนี่ย ถูกใจมาก ถูกใจมาก ชีสกับเลนนี่เข้ากันดีจัง พอแล้วนะ เผ็ด ไม่ใช่เผ็ดเหมือนพริกนะ แต่เป็นเป็นเผ็ดแบบ เผ็ดแสบ <laughs> ต้นหอมเขาจะมีกลิ่นของเขาอยู่แล้วเนาะ เวลากินกับถั่วเน่าญี่ปุ่นนัตโตะอย่างเงี้ยก็จะมีอีกรสชาติหนึ่ง แต่อันนี้กินกับชีส ครีมชีสนี่นะคะ แล้วก็ เลเลรสเผ็ดนิดหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดมากหรอก แต่ว่าอันนี้ กินไป คือกินไปเรื่อยๆ ก็คือเผ็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะรู้สึกแสบคอ ลองไปหาทานดูนะคะทุกคน อร่อยดีค่ะ อืม อืม มาลองชิมดูนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อร่อย อืม ครีมชีสก็จะมีความ มันหอม แล้วก็บวกกับเลขนมเล ให้มีรสชาติหน่อยนะ เป็นที่รสชาติหน่อย แล้วก็ โอ้โห ตอนนี้ เผ็ดแสบคอ แล้วก็แสบ <laughs> ขึ้นจมูก จมูกโล่งเลยทีนี้ ใครเป็นหวัดนี่ <laughs> แนะนำเลยค่ะ โอเค วันนี้มาชิม มาชิมนะคะ ก็มาทดลองชิมดู อร่อยค่ะ ชอบถูกใจ แต่ก็กินนิดหน่อยพอเนาะ ไม่ต้องกินให้พอแบบรู้สึกหายอยาก โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ